ขายแค่ร้อยห้าสิบชุดพอขายไม่ต้องเยอะเดี๋ยวจะรวยค่ะ เปล่าเราก็ข้าวว่าฉันปวดหลังฉันขายแค่นี้พอ
ชอบปวดหลัง <laughs> ปากกาชอบเกย์ด้วย
ค่ะว่าอันเป็นบางมือก็บ่ได้กินเด้อจ้าเพราะค่ะว่าค่อยมา จ้า อ่า ทอดเป็นร้อยร้อยลูกนะคะขายถูกมากเลยอ่ะสามชิ้นยี่สิบ หรือเปล่า เนาะ
สามชิ้นยี่สิบ
ถึงจะเจไม่เจพี่เขาก็ขายราคานี้นะคะ งง
ห้า
จ้าได้เลย จ้าวันนี้อยู่เทศกาลกินเจแม่ปุ้ยมากิน เต้าหู้ทอดของพ่อค้า หน้า วัดสันติคามเนาะพ่อค้าเนาะ
ราวัดสีครามครับ
พ่อค้าเพิ่นพ่อค้าเพิ่นไข่ทายดีดีได้จ้า
<laughs>
อันนี้เต้าหู้ทอดแล้วก็
ปอเปี๊ยะทอด
ปอเปี๊ยะทอด อันนี้ก็ไส้วุ้นเส้นทั่วไปเนาะพี่เนาะ
อ่ะ ใช่เส้นทั่วไป
จ้า พี่เขากำลังทอดกำลังทำตอนนี้นะคะปกติอะ ไม่เหลืออันนี้ปุ้ยมาเป็นคิวแรกหรือเปล่าไม่รู้
ซึ่งเป็นคิวแรก
<laughs> เป็นคิวแรก
ลืมซะแล้ว
น้ำมันพอขาดสะอาดสะอาดพี่น้อง ปราศจากไอไอสิ่งสกปรกเด้อ อันนี้ป้ายเบอร์โทรผู้ใดบ่รู้อันนี้มาอยู่ตรงอ่ะริมถนนจ้าเสียงก็สิดังๆจักหน่อย